สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายคลิปพิเศษ มฤตยูนะคะได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภส่งผลอย่างไรกับชาวเมษบ้างคลิปนี้ก็จะมีการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยเหมือนเดิมมีไพ่ยิปซีมีแหล่งพลังงานโชคลาภให้การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ค่ะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะก็มฤตยูนะคะได้เข้าสู่ราศีพฤษภ นะคะตั้งแต่วันที่ 8 มีนา 2566 เนี่ยไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 นะคะประมาณหลายปีเลยประมาณ 6 ปีเนี่ยนะคะประมาณนี้นะ ที่มฤตยูจะอยู่ในเรือนการเงินเรือนกดุมภะนะคะของชาวเมษ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยจะส่งผลในเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ นะคะในเรื่องเงินมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะเขาออกจากเรือนชะตาของชาวราศีเมษละเพราะฉะนั้นส้มมองว่าเขาหลุดออกจากการเล็งในเรือนคู่ครองเพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องความรัก น่าจะคลี่คลาย ต้องบอกว่าใครที่ คนรักคู่ครองที่แบบ ศีลไม่เสมอกัน นะคะมันก็จะมีในเรื่องของเวลาที่พัดพา ในช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงนี้พอดี นะคะก็จะบางคนอาจจะหลุดพ้นในเรื่องของความรักที่มันทุกข์ทรมานอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะในเรื่องของความรัก นะคะแต่ในส่วนของ ในบางคนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแล้วแต่พื้นดวงนะชาวเมษบางคนก็ปังก็มีก่อนหน้านี้ที่มฤตยูเข้านะคะปังก็มีชื่อเสียงร่ำรวยก็มีนะคะแต่ในตอนนี้พอเขาย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย นะคะต้องบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันจะมีความผันผวนในเรื่องเงิน นะคะความผันผวนในเรื่องเงินความ เหมือนกับ มันเหมือนมีบางทีที่การเงินดีแต่ในบางทีการเงินมันก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายนะ ต้องบอกแบบนี้บางทีมีโชคลาภ บางทีก็ไม่มีได้มันจะมีความผันผวนในช่วง6ปีประมาณนี้เลยโดยเฉพาะในเรื่องเงินซึ่งส้มก็จะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครในเรือนการเงินของชาวเมษเนี่ยมีดาว อย่างที่บอกต้องดูดวงส่วนตัวจริงๆถ้าเกิดว่าในเรือนชะตาในเรือนการเงินของชาวเมษท่านใด ที่มีดาวที่ดี นะคะมันก็จะช่วยนะทำให้ผ่อนหนักให้เป็นเบาในเรื่องเงินหรืออาจจะไม่เกิดอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีดาวที่ต้องระวัง นะคะเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวเสื่อมเกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่แล้วในเรือนการเงินแล้วมาเจอกับมฤตยูอันนี้ต้องระวังให้มากกับความผันผวนในเรื่องเงินนะคะมาดูในไพ่กันบ้าง นะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับชาวเมษนะ ขึ้นไพ่7ถ้วย ระวังเรื่องของการหลอกลวงในเรื่องเงิน นะคะระมัดระวังความโลภของเราด้วย นะคะเนี่ย มันขึ้นไพ่ในเรื่องของ4เหรียญด้วยนะคะ4เหรียญ นะคะ ส้มมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดอยากมีรถมีบ้านอะไรประมาณเนี้ยแต่ต้องใจเย็นๆค่ะนะคะบางคนดวงเพิ่งเปิด นะคะบางคนดวงเพิ่งเปิดเนาะใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งไปแบบ เหมือนกับไปลงทุนแล้วหวังว่าจะรวย รวยเร็วอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นอาการของคนที่อยากมีเงินเก็บอยากมีเงินก้อน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมาบอกเราว่าไปทำอย่างนี้กับเขาแล้วได้เงินมานะ ต้องดูให้ดีอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่มันเป็นจำนวนมากๆนะคะต้องดูให้ดีเลยโดยเฉพาะในเรื่องเงินนะคะ นะ คือบางคนเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินแล้วบางทีอาจจะเป็นนอกระบบหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะในเรื่องของดอกเบี้ยอะไรต่างๆดูให้ดีอย่าไปเป็นหนังหน้าไฟให้ใครในเรื่องการเงินอย่าไปเป็นธุระให้ใครในเรื่องการเงินในเรื่องเอกสารหลักฐานอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ในเรื่องเงินขึ้นไพ่เดอะมูน เอกสารหลักฐานต่างๆในเรื่องเงินนะคะเดอะมูนหัวกลับเนี่ยเป็นเรื่องของหนี้สินอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้คิดถึงละ นะคะอาจจะเป็นหนี้สินของคนรอบตัว อยู่ดีๆมาบอกเราว่าเขาเป็นหนี้ คือเป็นหนี้เยอะแล้วอะ แต่แทนที่จะบอกในช่วงระยะเริ่มแรกก็ไม่บอกมาบอกตอนแบบเยอะแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าทำให้เรามีหนี้สินที่แบบคือไม่ควรจะมีเป็นหนี้สินจากคนรอบข้างหรือเป็นในเรื่องของเอกสารหลักฐานในเรื่องเงินอย่างที่บอกว่าอย่าไปค้ำประกันให้ใคร มีคนจ้องเงินเราอยู่เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีกับคนที่เข้ามานะคะ เข้ามาหวังผลประโยชน์กับเราในเรื่องเงินหรือการทำธุรกิจต้องดูให้ดีเลยนะคะส้มมองเห็นว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการทำงานไม่ขาดตกบกพร่องหรอกส้มมองว่าถ้าใครดูในเรื่องของงานอยู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจใหม่งานเสริมงานใหม่ซึ่งส้มบอกไว้แล้วว่าการลงทุนนั้นต้องค่อยๆทยอยลงทุนและเอากำไรมาเป็นทุนต่อไปในอนาคตไม่ใช่แบบลงทุนไปเยอะๆอันนี้ไม่แนะนำเลย นะคะเพราะฉะนั้นหลายคนอยากมีอาชีพเสริมเนาะนะคะอยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานคุณสามารถทำได้ค่ะแต่ให้ค่อยๆทำนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องงานส้มมองว่าในเรื่องงานคุณเก่ง ชาวเมษไม่ว่าจะทำอะไรการงานยังไปได้ดีมากๆเลย นะคะถือว่าการงานดีมากๆนะคะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการงานถือว่าดีทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะอันนี้เรื่องงานคือแบบโฟลว์ นะคะเรื่องงานคือแบบดีมากๆเลยนะคะในช่วง6ปีนี้ในช่วงประมาณปีท้ายๆนะคะ อาจจะเป็นช่วง2ปีท้ายประมาณนี้นะคะขึ้นไพ่4ดาบ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะ อาจจะจำเป็นต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้น save เงินไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่จะต้อง จ่ายเงินในเรื่องของสุขภาพด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะระมัดระวังเพราะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัด นะคะหรือว่าเกณฑ์ที่แบบว่าพักผ่อนไม่พอต้องนอนโรงพยาบาลก็เผื่อเหลือเผื่อขาดในเรื่องเงินเอาไว้วิธีการแก้ทำบุญบริจาคเงินโลงศพนะคะอย่างต่อเนื่องหรือเราก็อาจจะต้องนอนให้เยอะ มันเหมือนถ้าคุณนอนไม่เต็มที่ นะคะพักผ่อนไม่เพียงพอก็มีเกณฑ์นะคะที่มันจะไปสะสม พลังงานมฤตยูมันจะสะสมค่อนข้างช้านะคะแล้วมันไปสะสมแล้วมันไป อยู่ในช่วงประมาณ2ปีท้ายทำให้คุณมีปัญหาสุขภาพได้อันนี้ต้องระวัง มาดูกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ มฤตยูเข้ามาแล้วมีโชคลาภเยอะไหมมาจากทางไหน Ten of Pentacles เห็นไหม โอมาเต็มนะบางคนมีโชคลาภเยอะ นะคะส้มมองว่าเอาจริงๆมารอบนี้คนที่ดูคลิปส้มอะชาวเมษอะมีโชคลาภบางคนได้มรดกเงินก้อนหรือมีโชคลาภเลย โชคลาภจะมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือเป็นคนลักษณะขาวอวบการนั่งสมาธินะคะการที่แบบทำใจให้เย็นจะทำให้มีโชคลาภมากขึ้นการทำใจให้สงบจะทำให้มีโชคลาภมากขึ้นอาจจะมาจากเลขที่บ้านหรือเลขที่ออฟฟิศที่ทำเงินให้คุณเยอะๆเนี่ยแหละโชคลาภจะมาจากเลขที่บ้านเหล่านี้หรือออฟฟิศเหล่านี้นะคะ ขอบคุณชาวเมษนะคะขอให้ชาวเมษนะคะมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ